เมื่อบุฟเฟ่ชาบูชื่อดัง เขาจัดโปร1แถม1มาให้แค่ 2 วัน
ทั้งหมูทั้งเนื้อก็มา
ทะเลกับชีสเขาก็มี แล้วกองทัพของกินเล่นโคตรเยอะ
ที่สำคัญปิดตี 2
ชาวศรีนครินทร์พุ่งตัวด่วน หรรษาพาซิ่ง รีวิวจนผัวด่า EP ที่ 373
วันนี้
ก็พามาซิ่งที่ร้านลัคกี้สุสาขาใหม่ล่าสุดเปิดตัววันนี้ที่พาราไดซ์พาร์ค
กี้ และที่พุ่งตัวมา
เพราะเขามีโปร1แถม 1คนละ 219 รีฟิลคนละ 39
ปกติ 9 1 แถม1เหลือคนละ100 กว่า
มันต้องพุ่งตัวมาแล้วไหมเดี๋ยวจะพาไปส่องกันว่ามีอะไรกินบ้าง
น้ำ refill ของเขานะคะก็มีให้เลือกเยอะมาก
สเลปี้เอ่ยได้มาถึง4 รสก็ทักทายกับน้องเฮงเฮงสักหน่อยนะคะส่วนของของกินเล่นเราก็สามารถไปตักที่
มาถึง ในส่วน
station ได้เลย ลูกชิ้นเอ่ยไส้กรอกชีสเอ่ยไม่ได้มาเล่นๆชีสแบบจุกๆ
ชีส
ไก่ทอดก็คือกรอบร้อนอร่อยมาก
เปิดตัวด้วยเนื้อ
ที่นอกจากลายจะสวยแล้วยังนุ่มมาก
น้ำจิ้มที่นี่มาถึง2 แบบ
สูตรกวางตุ้งแล้วก็สูตรไหหลำสาชอบที่เป็นเต้าเจี้ยวมากๆ
หัน
นอกจากงานเนื้อแล้วงานหมูเขาก็ขนกันมาเพียบอีกหนึ่งความดีงามก็คือชีสสั่งได้ไม่มากินบุฟเฟ่แบบนี้ก็
นะคะ และ อัน